ดีค่ะ หนูชื่อน้องมิวมิวค่ะตอนนี้อันนี้คือผู้ช่วยหนูชื่อว่า เอเม่ วันนี้น้องเอเม่จะเป็นผู้ช่วยของหนู วันนี้เราจะมารีวิวนี่ค่ะขนมญี่ปุ่น ซ่าสะใจไม่มีที่อร่อย มันที่ไม่อร่อยอ่านว่าแปลว่าที่ไม่ติค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันได้แหละว่าด้านหลังเป็นภาพอะไรบ้าง นี่ค่ะลายการ์ตูน อันนี้มันจะบอกไงนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นฮะนี่มันคิดว่าแบบนี้คุณจะถูกแต่แบบนี้คุณจะไม่ใช่จากแบบนี้มาแบบนี้ก็มาได้มาแบบนี้ อันนี้โชว์ใช่ไหมคะคือตัวนี้มันโชว์ขึ้นมา ตัวนี้กินใช่ไหมคะก็เป็นสีเหลืองตัวนี้กินก็เขย่าค่ะแล้วตัวนี้บอกว่าพึ่ง แล้วเราจะมาเช็ครสชาติกัน มันจะมีเป็นรสโค้กกับรสโซดา สองรสนี้บอกมียี่สิบแท่ง จะเป็นได้ไงน่าเราไปดูกันข้างใน นี่ค่ะจะมี